สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องพลายพระจันทร์ฉายนะครับ น้องพระจันทร์ฉายนะครับ เป็นช้างตกงานนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโรงเรือนเราก็ยังไม่มีนะครับ คุณแม่คุณพี่นะครับ เราไม่มีทุนทรัพย์นะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวน้องควานจะให้ดูเขากินหญ้านะครับ เพลินๆไปสักนิดนะครับ อารมณ์ดีมากๆเลยนะครับ ร่าเริงนะครับ โอ้โฮ โชว์ความหล่อนะครับ ซนมากนะครับคุณพี่ ฝากติดตามช่องใหม่เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ